อร่อยมากๆเลยน้ำใส ถ่ายวีดีโอแล้ว
มีคิวมีคู แนนเอาอีกแนนอร่อย
หวานนุ่มอร่อยอร่อย อยากกินเหรอ อ่ะ ไม่ให้ อืม อืมครีมนุ่มอืมอร่อยมากๆเลยน้ำใสจ๋า อืมขนมปังก็นุ่มนุ่ม กินเปล่า กินเปล่า ไม่ให้ น้ำใส อืม อืมอืมอร่อยมากๆเลยอ่ะ อร่อยที่สุดเลย ที่น้ำใสหัวเราคิดเขาไม่มาเล่นหรอกนะ
เออ
แต่พอเวลาน้ำใสจะนอนมาเล่น
เออ
อร่อยอร่อยดูดิครีมหอมอือหอมมากเลยน้ำใสจ๋า
เสียงดังเว้ย
อร่อยมากเลยอ่ะน้ำใสอ่ะ อืมอร่อยอร่อย อร่อยที่สุดในโลกเลยอ่ะ อยู่แล้วครบอยู่แล้ว อร่อยมากๆเลยค่ะ พี่แนนฟันธงเลยอร่อยมากๆเลยค่ะ อ้ำ คำสุดท้ายแล้วนะ อีกกินเปล่าคำสุดท้ายแล้ว ไม่กินเหรออ่ะคำสุดท้ายแล้วนะ อือหืออร่อย อร่อยมากๆ อร่อยครีมแล้วปากเลยอ่ะอือ หอมนุ่มอร่อย อร่อยมากเลยน้ำใสขาว
เออฮัลโหล ฮะ
อร่อยมากเลยค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว หมดแล้ว น้ำใสอด อร่อยจริงๆนะ
แล้วสรุปแล้วตอนนี้กลางคืนมีจะอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่
ไอ้อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ชอบดูดูสวย
สิบสาม สิบสามต้อง support ใช่ป่ะ เออที่จัดคนไว้ให้ก็ถูกแล้วนี่ support ทำงานหน่อยแล้วกันวันนี้ เออ เออ
อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะน้ำใสขอ
เออ
แต่อยากกินเปล่า อยากกินเปล่า
เออไม่เป็นไรก็นี้เท่ากับว่าจะโดนมีแค่สิบสามนะ
อยากกินไหม อยากเหรอ
เออเออ
อยากกินก็ต้องโตเร็วนี่
อืม
อยากกินก็โตเร็วๆดิจะได้มีฟันมีฟันมีฟันอย่างเงี้ยเออมีฟัน มีฟันจะได้กินเนาะ
เออ เยโด เมื่อวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ
แนนคุยดิแนนคุย
งานเคไทยอาสออ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เห็นมันสั้นอ่ะเอ้ยมันยาวอ่ะ
แนนคุย
น้ำใส
เออรูมลึกอ่ะ
น้ำใส
เออ
อะไร น้ำใสอยากกินขนมปะ
วันไหน
น้ำใส น้ำใสอยากกินปะ น้ำใสอยากกินปะ พี่กินหมดแล้วดูเนี่ยท้องป่องเลย ท้องป่องเลยเนี่ย น้ำใสอยากกินบ้างปะ อยากปะ
เออแล้วแล้วแล้วไม่รูลึกแล้วแล้วทำไมเอียดไม่เจอเหรอ
อยากกินไหม
เอ้าก็เนี่ยวันวันนี้งานกลับมาหมดเลยเนี่ย
น้ำใส
ไปเช็คก็เจอ
น้ำใสอยากกินขนมไหม ขนมแบบที่พี่กินเมื่อกี้น้ำใสอยากกินไหมคะ
อ่า อ่า
อืม น้ำใสอยากกินไหมคะ น้ำใสอยากกินไหมคะ
วันไหนวันไหน
ถ้าอยากกินก็รีบโตนะจะได้มีฟัน มีฟันแล้วเดี๋ยวพี่ซื้อขนมให้กินนะ
ช่วงเย็นใช่ไหม
โอเคเปล่า
แต่ทีนี้กลางคืนกลางคืนกลางคืนมันไม่ได้ทำอยู่แล้วไง
โอเคนะ รีบโตแล้วเดี๋ยวซื้อขนมให้กิน
เออกลางคืนมันไม่ได้ทำอยู่แล้วทีนี้
เนาะ อยากกินขนมเปล่า
ทำเหรอ
อยากกินขนมไหม อยากกินขนมอย่างที่พี่กินเปล่าอร่อยนะ
เดี๋ยวดูดูในใบรายงานก่อน